สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DD วันนี้ผมจะมาขอบคุณผู้ติดตามทั้งหมด 315 คนนะครับ ที่คอยติดตามให้ผมนะครับ ขอบคุณที่คอยมาดูช่องผมนะครับ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยลงคลิปสักเท่าไหร่ครับ เพราะยังคิดคอนเทนต์ไม่ออกว่าจะทำอะไร บางคนก็อยากให้ทำดีๆพากินครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะกินอะไรนะครับทุกคน ก็ขอบคุณทุกคนที่คอย support คอยกดติดตามคอยกดทุกอย่างนะครับ อย่ากด dislike ก็พอนะฮะทุกคน ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ปีเก่าเนี่ยก็มีสิ่งสนุกเยอะๆเลยครับ ได้ไปกรุงเทพได้ถ่ายคลิปอะไรสนุกๆมากมาย ได้เล่นสวนน้ำก็ถือว่าสนุกอยู่ครับ ตอนผมไปกรุงเทพผมก็จะได้ไปสวนน้ำสวนสยามครับนี่ครับ โอ้โหสุดยอดมากคลื่นก็แรงแรงนะครับ พวกเราได้ไปเที่ยวหลายแห่งเลยครับถือว่าสุดยอดมากๆเลยนะครับทุกคน โอ้โหสุดยอดจัดครับ นี่คือคลิปที่กรุงเทพเหมือนกันนะครับ รวมภาพที่ผมถ่ายมาครับ นี่ครับก็มาจาก TikTok นะครับทุกคนก็ดีอยู่นะครับ หลังจากหลายเดือนผ่านมาพวกเราก็จะได้ไปแข่งที่อุบลนะครับนี่ครับทีดีเป็นประตูครับโคตรเหนียวนะครับ ครับดูจังหวะนี้ครับเซฟครับตั้งท่าครับหมูตั้งท่าขู่ศัตรูครับแมงป่องครับแมงป่องท่าขู่ศัตรูครับศัตรูยังไม่มาเลยตั้งค่าให้ใครวะนี่ก็ตั้งท่านี่ก็ชักกระเดี่ยวนี่ก็ชักกระเดี่ยวศัตรูยังไม่มาเลยเอาว่าเขาโตเขาเลี้ยงมาแล้วจะผ่านได้ไหมไม่ผ่านครับจังหวะนี้ครับโอ้โหดูเดือดจัดเลยครับจังหวะนี้ครับโอ้โหมีล้มกันแล้วครับทีเดียวออกมาเก็บบอลโอ้โหเด็กเก็บบอลของแท้เอาครับฝั่งเขาได้ฟรีคิกครับทีดีจะรับได้ไหมครับจังหวะนี้ครับทีดีสั่งเพื่อนเลยครับทีดีไม่สั่งเพื่อนเลยครับทีดีสั่งแล้วเขาบอกให้ปิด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 ไม่ปิดวะไม่ปิดวะนะครับตั้งท่าตั้งท่ารอแล้วครับตั้งท่ารอแล้วครับว่าไงครับว่าไงครับวันนี้ครับโบเปิดโอ้โหติดครับจังหวะนี้กันเซฟบอลนี้ยิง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 ไม่ยิงไม่ยิงโอ้โห super save ครับใช้เขาเซฟโอ้โหทีนี้ใช้เขาเซฟครับ super save ครับ super save ถุงมือทองคำเอาไปเลยครับโอ้โหตึงจัดครับจังหวะนี้ครับวันนี้ศัตรูได้เลี้ยงมาอีกรอบแต่ไม่ผ่านกองหลังครับโอ้โหโอ้โหมันนะครับเอ้าส่งมาได้อีกรอบนึงโอ้โหออกไปก่อนครับมันจัดครับโอ้โหทีนี้มาเก็บบอลอีกครั้งหนึ่งจะตั้งเตะครับท่านี้ตั้งเตะนี่สุดยอดเลยนะครับจังหวะนี้ว่าไงเปิดไปอู้เปิดไปให้ใครเอ้าส่งให้ศัตรูอะไรวะเนี่ย
โอ้โหเดือดจัดเลยครับโอ้โหที่ดีเซฟแบบโอ้โหสุดยอดจัดครับ